ออสการ์ไปไหน ไปไหนครับ ไปไกลจัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่มีนานะคะ และนี่คือน้องออส สวัสดีครับ เอาหนีไปเลย ช่วงนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยได้เจอบ่อยเนาะ แล้ววันนี้มีนาก็พาน้องออสไปเดินเล่นแถวบ้านนะคะ ซึ่งคิดว่าจะพาทุกคนไปด้วย ที่จริงก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้ออกจากบ้านนะคะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศ แล้วก็ ช่วงนี้ก็ต้องพาออสการ์ออกไปเดินเล่นบ้าง เพราะว่าอยู่ที่บ้านมันน่าเบื่อมากนะคะ แล้วก็ออสการ์ก็ไม่มีเพื่อน มีแต่พ่อกับแม่ ซึ่งเขาจะ3 ขวบแล้วนะคะ แล้วก็น่าจะคิดถึงเพื่อนด้วยอะแต่ก่อนนะคะ ปีก่อนก็ไม่ค่อยได้เป็นไรนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็เริ่มแบบว่าต้องการเพื่อนเล่นเนาะ มันยากนะ ถ้ามีลูกคนเดียว เห็นใจแม่ทุกคนนะคะ ที่ช่วงนี้ก็แบบต้องดูแลลูกลูกๆเต็มที่นะคะ <laughs> ไฮ โอ้ย <laughs> อยากจะอุ้ม ก็ช่วงนี้นะคะ ก็จะพาไปน้องออสมาเดินเล่นบ้าง แล้วก็แถวบ้านนะคะ แล้วก็ตอนเที่ยงที่มันร้อนจัดมากเลยนะ เห็นน้องออสมาเหงื่อออกอ่ะ มีนาก็เหงื่อออก <laughs> เยอะ แต่ว่าอย่างน้อยก็ไม่มีคนอื่น แล้วก็ได้แบบดูธรรมชาตินะคะ ก็แถวนี้ก็จะมีแบบมีนก มีหอย มีตัวเงินตัวทอง มีกบ มีอะไรก็จะได้เรียนรู้ด้วยนะคะ จะได้ออกกำลังกายด้วย อยากจะพูดอะไรไหม อยากจะบอกฮัลโหลไหม ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหล โอเค ไม่ค่อยอยากพูดกับกล้องเท่าไหร่นะคะ ก็ วันนี้นะคะ คิดว่าจะเดินทั้งรอบนะคะ รอบแบบ บ่อน้ำ แล้วก็จะเหนื่อย แล้วก็น้องออสก็จะหลับเที่ยง จริงไหม แล้วก็กลับบ้านแหละ โอเค เดินไปเลย วันนี้เดินทางรอบเลยอ่ะ ทางรอบเนี้ยนะคะ โอ้ เดินไกลมากวันนี้ Vorsicht, Spatz! Eins, zwei, drei, vier.
เนี่ยออสก็ได้ฝึกออกกำลังกายเพราะว่ามันมีรากเยอะๆ มันต้องเรียน balance ด้วยนะคะ ไม่ต้องมีสวนเด็กเล่นถึงจะเล่นได้ ก็เล่นรากนี่แหละ ออสการ์ทำอะไรครับ balance ไป balance มาอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ ทักทายทุกคนละลูก แล้วก็ปีนต้นไม้ด้วย ปีนเลยลูก ให้แม่ช่วยไหม ให้แม่ช่วยไหมครับ Soll die Mama helfen? โอ้นอนเลยเหรอ นอนเลย Gute Nacht. เกือบเหยียบเมื่อกี้ Froschspatzi มันมีพิษไหมเนี่ยตัวเนี้ย อย่าจับนะลูก กบอะมีสัตว์เยอะนะคะ ก็มีกบ มีนก แล้วก็มี ตัวเงินตัวทอง กระโดด กระโดด jump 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 มันกบ ก็ไปแล้ว ข้อเสียของไปตอนเที่ยงมันร้อนจัด พอแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ นี่เดินไปเลย ออสการ์ไปไหน ไปไหนครับ ไปไกลจัง ไปไกลจังครับ คือตัวเงินตัวทองนะคะ ก็แถวนี้ก็จะมีเยอะแยะ แต่มียังไม่ค่อยกลัว สิ่งที่กลัวก็คืองูนะคะ บางทีก็มีแบบ หญ้าสูงๆอ่ะ ก็จะยกออสการ์ขึ้นไปแล้วก็แบบ กลัวงูนิดนึง แต่ว่ายังไม่ค่อยเจอ <sighs> ออสการ์ก็เดินวันนี้เดินเยอะเลย เดินเยอะเลย ร้อนด้วย แต่บรรยากาศก็โอเคนะ เพราะว่ามันพอมีร่มอยู่นะ แล้วก็มีลมบ้าง มันก็พอทนได้เนี่ย แล้วก็ไม่ค่อยมีคนด้วยนะคะเนี่ยดูดิ ไม่มีใครเลย เพราะว่ามันร้อนนะคะ ก็ดีเนาะ จะได้ไม่ต้องกลัวเชื้อโรค พอมีคนผ่านก็จะใส่หน้ากาก แต่ออสการ์ไม่ค่อยยอมใส่ ใส่แค่แป๊บเดียวแล้วก็ดึงออก เดินเดินเดิน Guck mal, deine Echse. ตัวเงินตัวทองลูก อย่าไปใกล้นะครับ ดูอย่างเดียวนะครับ Echse, Spazi. Mhm. Ist eine Echse. Sieht ein bisschen aus wie eine Schlange. Bye bye. Der geht jetzt. Bye bye. Oder willst du Hallo sagen? Hallo, hallo Echse. Oh, jetzt geht er. โอ้โห สูง สูงจังเลย ไม่สูงมากนะ แต่ก็สูงกว่าเดิม <laughs> เหงื่อออกเลย เหงื่อออกเลย ร้อน ร้อน heiß. Es ist heiß. โอ้ นี่ไงถึงรถแล้ว <sighs> เหนื่อยเลย ออสการ์ไม่อยากเดินแล้ว <laughs> ออสการ์บอกพอแล้วเมื่อกี้ พอแล้ว โอเค ก็ถึงรถแล้วนะคะ แล้วก็จะขึ้นรถกลับบ้าน แต่ก่อนหน้านี้ ซื้อกาแฟก่อน <laughs> ร้อน ร้อนมากเลย ออสการ์นั่ง car seat เลย โอเค นั่งเลย โอเค เดี๋ยวมาปิด โอเค พร้อมไปลุยต่อนะคะ ในวันหนึ่งที่แบบน่าเบื่อเบื่อมีโควิด ระบาดหนัก ไปกันเลย มาแวะซื้อกาแฟ เอ้ยไม่ใช่กาแฟ ชานมอะค่ะ มาให้มาม่านี่แหละ ชอบ แต่ว่าตอนนี้คนเยอะก็เลยรอไว้ข้างนอกนะคะ Ist gut? Ja? เยี่ยมไหม โอ้โอ้โอ้นูเทลล่า นูเทลล่าเต็มเลย อร่อยอ่ะ อร่อยจังเลย ให้มามาด้วยเหรอ หรือว่าโชว์เฉยๆอ่ะ <laughs> เออ โชว์มามาหรือว่าให้มามาด้วย ให้มามา มามากินด้วย อร่อยจังเลย เอาไป เอาไป โอ้ร้อนมาก วันนี้ร้อนมากนะคะ ข้างนอกก็ 36 องศา ออสการ์ก็เหนื่อยไม่อยากเดินแล้ว เดินเยอะแล้วนะคะ ก็หลังจากแม่ซื้อกาแฟแล้วก็ซื้อเครปมาให้ออสกิน ก็เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ อย่างน้อยตอนนี้ก็ได้อยู่ห้องแอร์ในรถนะคะ คือข้างนอกมันร้อนมากนะคะ วันนี้ หรอ อร่อยไหม วันนี้ร้อนมากจริงๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะรีบกลับบ้านแล้วก็พาออสไปนอน แล้วก็พักผ่อนด้วยแล้วแหละ <laughs> อาจจะอาบน้ำเพราะว่าแบบเปียกไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้มันก็สนุกสนานนะคะ ที่ได้พาทุกคนไปเดินเล่นนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ต้องบอกนะคะว่ามันไม่ค่อยมีอะไร เพราะว่ามันไปไหนก็ไม่ได้ อะไรก็ปิด อะไรก็ไปเที่ยวไม่ได้นะคะ ก็เลยอยู่ที่บ้านแถวบ้านแล้วก็พยายามให้ช่วงนี้ช่วงเวลานี้มันเป็นเวลาที่ดีสำหรับน้องออสด้วย มีนาก็พยายามนะคะท้อบ้างเหนื่อยบ้างนะคะ แต่ว่ายังไงก็จะหาอะไรที่มีความสุขเล็กๆน้อยๆแต่ละวันนะคะ ที่แบบให้น้องออสมันตื่นเต้น เหมือนวันนี้นะคะ เขาเห็นตัวเงินตัวทองนะคะ เขาก็ดูตื่นเต้นนะคะ เขาก็บอกชื่อในเยอรมันคือเอ็กเซเขาก็พูดตามอะไรอย่างเงี้ย สำหรับวันนี้นะคะ มีนาขอลาก่อนละกันนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า <laughs> ไม่รู้เมื่อไหร่นะคะ ขอโทษที่ช่วงนี้ไม่ได้เป็นแบบตาม schedule หรืออะไร แต่ว่าบอกจริงๆว่ามีนาท้อนะคะ มีนาคิดถึงครอบครัวมากๆ แล้วก็บางทีก็ มัน ไม่มีอารมณ์เหมือนเดิมนะคะ แต่คิดว่าเดี๋ยวก็จะกลับมาอยู่ดีนะคะ ยังไงก็จะอัปเดตแบบ story บ้างใน INSTAGRAM หรือว่าใน Facebook นะคะ ถ้าอยากจะเห็น น้องออสมากขึ้นนะคะ ก็รบกวนก็ติดตามในเฟซกับ INSTAGRAM นะคะ อะไรก็ได้นะคะ เพราะมันเหมือนกันคือเฟซและ INSTAGRAM ทั้งสองก็ได้หรือว่าอันเดียวก็ได้ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ ขอลากันละกันนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย ออสการ์บ๊ายบายด้วยไหมบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
น้ำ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 
อร่อยไหม
น้ำ น้ำ